Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
Tillykke med dig.
Puste, puste, puste. De snyder lidt, de går ud, og så
Yeah!
Og far fik lov at se noget som helst.
โอเคเอาไปนั่งนี่ค่ะ
<laughs>
เรามาแอบดูลูกนะคะ ลูกไปปั่นจักรยานกับลุงทัวร์กับนายอีฟเนาะ มุมตรงนี้ไม่เห็นนะคะ มันอยู่ข้างหลังรถบรรทุกตรงนี้ เดี๋ยวรอเขาไฟเขียวเดี๋ยวเขาก็จะปั่นกันออกมา <laughs> Stalker
Totally creepy stalker. Hiding a parking lot, hiding. The second stalker video.
ไฟเขียวยังยังไม่เขียวสักทีอะใกล้ละไปละไฟเหลืองละ เขียวแล้วหนึ่งนั่นไงมาแล้วเหี้ยไปแล้วไปแล้ว ตามมาอีกแล้วจ้าวู้ฮู้วู้เราเป็น stalker
มันไปไหนแล้วอะลูก ฮะ นักล่าผีเสื้อ ล่ามาแล้วก็ปล่อยนะคะ <laughs> มันไปไหนอะลูก ลูกช้าไปเหรอครับ ลูกค้าช้าไปเหรอ Hej skat. <laughs> Så.
หนู เปลเปลจะขาดไหมเนี่ยสามคนนะคะ
Rasmus Klump. Hej med jer.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Hi guys, hi everyone, welcome to my channel and welcome to my vlog again. ก็วันนี้นะคะเป็น vlog พิเศษนะคะ จะเป็นหนึ่งวันก่อนวัน barnedåb ของโอลิเวียนะคะ ก็เอ่อร้อนอะไม่มีแรงจะทำอะไร เอ่ออืมกลับมาเข้าเรื่องก็คือ barnedåb คืองานศีลจุ่มนั่นเองนะคะ ก็เป็นงานของศาสนาคริสต์เนาะพรุ่งนี้แล้วตอนนี้เตรียมงานกันไปได้ค่อนข้างเอ่อเยอะแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมิ้นจะมาถ่ายอัปเดตให้เรื่อยนะว่าเราเตรียมอะไรไปบ้างแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้มิ้นกำลังจะทำเตรียมของหั่นหั่นของอะไรไว้สำหรับทำข้าวผัดนะคะ ก็เอ่อมิ้นจะเริ่มเล่าอะไรยังไงดี เพราะรายละเอียดมันเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเล่าก่อนว่า barnedåb ศีลจุ่มคืออะไรนะคะ ก็คือนั่นแหละเด็กที่นี่นะคะศีลจุ่มก็คือเหมือนกันเป็นการรับศีลของศาสนาคริสต์เนาะแล้วก็พอเขา turn สิบห้า นะคะเขาก็จะเป็นคน say yes say no เองว่าเขาอยากจะเข้ารับศีลอยากจะเเขาเรียกว่าอะไรอะปฏิญาณตนเป็น เป็นศาสนาคริสต์หรือเปล่านะคะ ก็นั้นเขาเลือกกันอีกทีนะคะ ก็เหตุผลที่เราตัดสินใจให้ลูก dåb ก็คือพี่ลาสนะคะเป็นคนคริสต์แล้วเขาก็ dåb มาก่อนเนาะแล้วก็พอเขาโตขึ้นอายุ สิบห้า นะคะ ก็ให้ลูกเลือกเองอีกทีว่าเขาอยากจะนับถือศาสนาอะไรหรืออยากจะไม่มีศาสนาก็ได้นะคะ เราฟรีเรา open ให้ลูกอยู่แล้วนะคะ ก็เอ่อโอเค นั่นคือเหตุผลจบไปทำไมเราถึงมีงานศีลรับศีลเนาะโอเค แล้วก็โอเคพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น พรุ่งนี้นะคะจะมีเป็นงานพิธีในโบสถ์นะคะ ช่วงเช้าช่วง สิบโมงเนาะแล้วก็รายละเอียดพิธีเดี๋ยวมิ้นมีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีเพราะตอนนี้เอ่อมันเยอะไปหมดเนาะก็แล้วก็หลังจากทำพิธีเสร็จในโบสถ์นะคะ ก็จะมากินข้าวกันที่บ้านนะคะ ในในสวนหลังบ้าน ก็เราเลือกจัดงานที่บ้านคุณปู่เหมือนเดิมเพราะว่าบ้านเรายังไม่เสร็จเนาะเป็นงาน garden นะคะ ในสวนง่ายๆ สบายๆ ก็อาหารการกินสำคัญมาก อาหารมิ้นสั่งจากร้านพี่คนไทยนะ ไม่ใช่ร้านเหมือนเขาทำขายแบบสำหรับงานอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นพี่คนไทยเนาะซึ่งมิ้นเห็นเขารีวิวดีมากๆเลยนะคะ ในกลุ่มตลาดไทยเนาะก็มีโอกาสได้ลองก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างเนาะพรุ่งนี้แล้วมิ้นก็จะมีทำเมนูเด็กเพิ่มขึ้นมาเป็นเอ่อเอ่อข้าวผัดนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังจะเตรียมหั่นของเพราะว่าลูกหลับพอดีโอลิเวียหลับนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะพยายามทำอะไรที่เราไม่สามารถทำได้ตอนที่ลูกตื่นนะคะก็อย่างเช่นทำอาหารก็เลยจะเริ่มทำก่อน ส่วนพี่ลาสเขาก็มีครัวฝรั่งของเขา เพราะว่าอาจจะมีเหมือนเอ่อผู้สูงอายุฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาก็อาจจะไม่ไม่ค่อยกับอาหารไทยเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเหมือนมีเป็น option ไว้ให้ก็แบ่งครัวกันพี่ลาสไปอยู่ครัวปู่ย่านะคะ ก็โอเค เดี๋ยวไปทำอาหารกันเลย แต่ตอนนี้ขอไปเอาน้ำแข็งกับน้ำเย็นๆมากินก่อน เดี๋ยวเราไปดูพี่ลาสเตรียมอาหารครัวฝรั่งกัน ฮัลโหล Hvor er kokken? Hvor er en kok? Nå, han er der.
Åh, nej.
Jeg er lige her.
You are on my vlog.
Ikke film. Ikke filme nøgne mænd.
Jeg er lige her på rampen.
Ja, ต้องแก้ผ้าอากาศร้อนนั่นนะอีก ที่เกลลิเวีย
Det er bare så varmt, hvor jeg kan ikke
ซอ Hvad med for the on the back?
holde det ud. Ah.
Up there for din hår.
Mor, jeg vil holde den her.
Ja, tak. Det er frygtelig varmt.
Hold den.
นะคะ
Jeg vil have den.
Nej, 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 nej.
Jeg vil have den, mor.
ไหนดูสิ Hvad har du lavet, må vi se.
Det er i køleskabet.
Kartoffel มันฝรั่งนะคะ
Pas på med.
แล้วก็ดูซิพี่เขาทำอะไรไปแล้วบ้าง
Her er der oliventopper nede.
Kan man bruge?
Hvad,
Og nu
det,
Her er der tzatziki.
kan man lave.
hvad skal vi lave med den der?
Det spiser man bare til
Dip?
brød og dip og ja.
อ๋อ เป็น
Og
เอาไว้ทากับขนมปังนะคะ อันนั้นคือมะกอก มะกอก ดำ
tzatziki, Greek, it's both Greek.
เป็นอาหารกรีก Ja.
Øh, kom nu.
Hvad skal du vise mig?
Jeg kan vise dig.
Hvad er det?
Jeg, jeg skal vise. Og så kom den.
Hvad skal du vise mig?
Og så kom den her vej. Og luk dine øjne.
Okay. Hvad skal du vise mig?
Hej hej. Se gule blomster.
Gule blomster. Ja, det er så smukt.
Ja.
Mm.
Det ligner. Kom ud igen.
อันนี้เป็นชุดใส่ในวันรับศีลของที่บ้านนะคะ
Skal jeg huske i dag.
ใส่มาตั้งแต่รุ่นพ่อนะคะ
Ja,
คุณพ่อพี่ลาสก็ห่อด้วยผ้าอันนี้เนาะ
nej, nej, jeg prøver munden.
แล้วก็ลูคัสก็ด้วย
Har du skyllet det?
คนนี้ตื่นแล้วนอนไว้นิดเดียวเองมามิยังไม่ได้ทำอะไรเลย คุณปู่ก็ทำสวนจัดงาน อ๋อ ทำไมคนนี้เขาชิลขนาดนี้เนี่ย Hvad har du? Hvad spiser du?
Den her. I.
Mm.
Og se, hvad jeg har herude.
Ja, vi skal, vi skal lukke det. Hun vågner op nu. Du skal putte den op, skat. Ja, lidt så. Ja, ja, det er nok, skat, så det ikke falder. Lukas, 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 uden på tape. De er meget snavse. Mm. Ja. กินเสร็จแล้วก็ลงน้ำข้างหลังนะ จะได้แบบล้างตัวไปด้วยเลย เข้าใจไหม โอเค เมื่อกี้อาหารไทยเพิ่งมาส่งนะคะ แล้วก็ ลูคัสมองแม่พูดกับใคร เอ่อ โอลิเวียเพิ่งหลับอีกรอบนะคะ ก็เดี๋ยวมินจะมาทำอุปกรณ์การตกแต่งนะคะ เสียเวลามากเลยอ่ะ ลาซื้อมาแบบอันนี้นี่ยังดีที่แบบมันร้อยไปแล้ว เราแค่แบบไปผูกๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันจะมีที่เป็นแบบอันเนี้ยที่เราต้องมาร้อยเองเสียเวลามาก เพิ่งร้อยไปได้ไม่กี่อัน เพราะว่าโอลิเวียเพิ่ง จะไปนอนให้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือแบบ ต้องแบบเล่นกับโอลิเวีย ส่วนพี่ลูคัส สวัสดีครับลูคัส พี่ลูคัส สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้บอยดินแฮน
สวัสดี
ระวังน้ำหก
สวัสดีครับ
<laughs> คุช ขอคุชหน่อย อืม
Hej
ให้จ้ะ
Oh.
อืม
Mm.
เราไปเช่า hopper boat มาให้เด็กๆวันพรุ่งนี้นะคะ ให้เด็กๆกระโดดกันให้เต็มที่เลย เอาให้หมดแรงกันไปเลย ตอนนี้กำลังสูบลมเข้าอยู่นะคะ โอ้โห พอดีมากเลยกับพื้นที่ที่มีอยู่อะ ถ้าเยอะกว่านี้ใหญ่กว่านี้ก็คือแบบเนี่ย ถ้าแบบใหญ่กว่านี้ก็คือแบบไม่ได้ โอ้โห กำลังพอดีอะไซส์พอดีเต็นท์เลยอะ เอ้ยไซส์พอดีแบบพื้นที่ที่มีอยู่เลยอะ โอ้โห
Så Lukas, skal du prøve?
เมื่อกี้เพื่อนลาสนะคะ เพื่อนเพื่อนสนิทเนาะเพิ่งแบบเขามาไม่ได้นะคะ เพราะว่า plan เราก็คือแบบกระชั้นชิดมากแล้วเขาก็เหมือนมี plan ก่อนแล้วนะคะ ก็เลยแวะเอาของขวัญมาให้นะคะ นี่เข้าสุดเข้าเซตกับที่โอลิเวียมีอยู่พอดีเลยของเล่น See det flot เอ๊ะ Kan du godt lide det, skat? Ja. อุ้ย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 ทำไมเขาแข็งแรงจังเลยเนี่ย เอ้าเห็นตัวเองแล้วทำไมเบรก <laughs> คนนี้ก็ happy มาก happy เรียกฟ้าฟ้ามาดู
นี้เนี่ยส่วนอันนี้นะคะ มินก็ตกแต่งเรียบร้อยเนาะห้อยธงสามเหลี่ยม คนนี้เขาจะไปไหนอะคะฮะ หนูจะไปไหนอะคะ Good morning ค่ะ โอลิเวียพร้อมหรือยังคะ หนูพร้อมแล้วใช่ไหมคะ อ่า รู้เรื่องเหรอเราอะรู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันของหนูนะ
Hello.
Good morning ตัวบัว
Come on.
<laughs> คนนั้นก็แก้ผ้าตลอดเวลา เอ๊ะเดี๋ยวมามีไปใส่ชุดให้พี่เขานะคะ หลังพี่เขากินข้าวเสร็จ เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ หา